โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ มาเล่น Six-guns ให้ดูกันนะครับ เออนี่ครับดูเงินกับดูดาวผมฮะ อ่าถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม โอเคนะเราเข้ามาเล่นกันนะ นี่ผมก็เล่นจบไปแล้วนะ จบแล้วเนี่ย ก็มาเล่นให้ดูนะแม่ ก็ถือว่าหนุกเลยนะ เนื้อเรื่องใช้ได้ นะครับ แต่สั้นไว้นิดนึงในเรื่องหลักนะ สั้นไว้นิดนึง <coughs> อะไร หนังโอเค โอเค อยู่ที่เมืองอะไรสักอย่างครับ แต่งตัวก็ใช้ได้นะ รอรอ เรามาทำภารกิจอะไรกันดี ครับนี่ผมก็เล่นจำแนวนะ มันจะไม่มีภารกิจหลักเลยครับ เห็นไหมครับ อ่า ไหนมาดูภารกิจนี้สิ โอ้เฮ้ยไฮ โอเค เรียกม้ามาเลยนี่ อ๋อม้า เราจะไม่ว้าไปนะ ไม่ได้นะครับ เราคือคาวบอย เออกระตุกจังวะ ย่อ เอ้ยย่อย่อ โอ้กระตุกมาก โอเคลื่นแล้ว เฮ้ยพ้น อ่ะอ่ะมาดิ โอ้อย่าอย่าอย่าเข้าหลังเลย อย่าเข้าหลังไม่ดี ไม่ใช่ดีกว่านี้ไม่มันเลย นี่มองชนะ นี่นะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวแป๊บนึงมัน อะไรมัน อีไม่โดนเลย อืม มีเปล่า อืม เฮ้ยเดี๋ยว อืม นี่ตรงนี่ตรงนี้ ว้าวน้องโหหน้าตาสุดตีนมาก นี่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  อืมใกล้ตายเลยนอนตบ ไม่มันเลยอ่ะ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บเผาเผา เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ เก็บแล้วก็จบ ปุ๊บโอเค โอเค ชื่ออะไรเนี่ย เอาแล้วกดนิ้วไม่ได้ด้วย มองหน้าเดี๋ยวปะเหนียวหรอก โอเค อ๋อภารกิจต่อไปเราจะทำโอ้มีแข่งม้าเอ้ยแข่งม้าเลย ว้าวดีกว่า โอ้โหม้ากระจอกกระจอก สู้พี่ได้อะน้อง เอาไปก่อนเลยตามสบาย อ่า นี่ กระจอกมากเลยพวกน้องนี่ดูพี่ อ่า อย่าแทกกันสิ กีตาร์มันดิ อ๋อ เร็ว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 โอ้โหทิ้งห่างมายาวไกลมาก เชิบ โหเป็นการแข่งขันที่กระจอกมาก นะภารกิจต่อไป โอ้ยเมย์เข้าทำด้วยเข้าเลยไปตืบผี ตืบผีเลือกอาวุธก่อน อาวุธเจ๋งๆมีทุกอย่างครับมีทุกอย่างฮะ แมวลูกซองอุ้ยอันนี้ อันนี้ดีกว่าเอาแมวอ่ะ แมวแมว ไม่เอาไม่เอาปืนใหญ่แสงไม่เอานี้ไม่เอามัด ไม่เอาไม่เอานี่ไม่เอาไม่อยากได้เลย ในของถูกใจอยู่นะอ้าวมันต้องอย่างงี้เอออย่างงี้เว้ย เดี๋ยวซื้อกระสุนก่อนนะครับ กระสุน กระเป๋าเต็ม โอเค อันนี้ที่ผมชอบมันก็คือยิงแบบ ปืนพกนะแล้วมันเท่แล้วมันยิงแบบ รัวมากอ่ะ ยิงแบบรัวแล้วก็แรงนะผมอัพซะเต็มเลย ยิงนัดละสามสิบคิดดูแล้วมันยิงวะ น่าแรงมาก ครับ <coughs> โอ้โห มาแล้ว ปิดประตูซะแล้ว คิดว่าข้ากลัว ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปช่วยก่อน ทางนี้เปล่าวะ มาตรงนี้ คืออะไร กล่องกล่องโง่ๆ ผิดละ อย่างนี้อย่างนี้อย่าง นี้อ๋อ ฉลาดโทษที แล้วก็ตรงไหนกัน อ๋อเดี๋ยวต้องไปข้างไปทางนี้เอ้า ทางนี้เอ้าทางนี้ไปไม่ได้ เอ ขี่เราไปทางนี้ได้ เข้ายังไงอ่ะ เนี่ย อ๋อลงเหรอ มาแล้วสิเนาะ เอ้ยเอ้ยสวัสดี ไอตัวอะไรตัวอะไรข้างหลังอ่ะ โอ้ยเยอะนะเนี่ย โอ้โหไอ้นั้นยิงด้วย กระจอกมาก ยิงมาดิเอ้ยเอ้ย อืม อืม เท่อะอ๋อ เจ็บเจ็บลงมาดิ เฮ้ยน้องใจเย็น ใจเย็น ตืบเลย เฮ้ย บอกว่าใจเย็นๆเอาลงมาทำพระแสงอะไรล่ะเนี่ย แล้วขึ้นยังไงล่ะเนี่ย เอาชิบหายแล้วพี่น้อง เอาชิบหายแล้วหานเข้าครับ ไปยังไงแล้วฮะคราวนี้ เอา เอาเฮีย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ หลอกให้กูมาเลยโอ้ตายแล้ว ปวดหัวแทนนะเอ้า ทำไมก็ได้วะโธ่ แหม กลัวหรอกทำไมทำไม หลอกฉันหืมหลอกจะเชื่อเลย โอ้ย ผมนี่เป็นควายเลย อืม ทำไมปะโถ มันกลัว ให้เข้าไปใหม่ อ้าวฮัลโหลฮัลโหล ว่าไง บิ๊กบึ้มใช่นะ เอ้ยอย่าคิดลึกนะอะไรบิ๊กบึ้มฮะ เมื่อกี้ก้อนหินบิ๊กบึ้มเลย เออคิดลึกแน่เลยเนี่ยรู้เลยเนี่ย คราวนี้จะไม่โง่แล้ว คราวนี้ผมจะไม่โง่ เอา เอาเวียนกลับมาที่เดิมเอาโง่อีก แล้วก็จะไม่โง่โอเค เอา กล่องโอเคไม่เป็นไร ทางนี้ ว่าไงว่าไงอุ้ยมันยิงมันยิงมันยิงอุ้ยมันยิงยิงข้างหลังด้วยข้างหลัง ยิงยิงเข้ามา Come on boy อ๋อ เดี๋ยวสิ แป๊บหนึ่งโอ้ยขนลุก เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย ซื้อก่อน เอาไว้หมด แดกนี้ดีกว่า เออ เฮ้ยจะปั๊บปั๊บ เฮ้ยจะอ่ะอ่ะอ่ะติดอะไรเนี่ย เฮ้ยจะปั๊บปั๊บ เฮ้ยจะปั๊บปั๊บอ๋อ แตก โอ้ต่อครับ Hello boy อืม โอ้ damage เมื่อกี้แรงมาก ตัวอะไรโอ้ยตกใจอยู่ข้างหลังปะโถ อะไรเมื่อกี้ ผัดกันได้นะพี่ เปิดกล่องแป๊บ เอออย่างนี้ อย่างนี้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  อ๋อ ตัวอะไรตามหลัง อ๋ออยู่ข้างหน้า อีนกล่วงไปตัว วะ วันนี้เราลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว อ๋อโอเค ไอ้ตรงที่เรามาเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นไม่ได้ครับ จับเวลาด้วยเหรอ อ๋ออ๋อติดติดก้อนหิน ไม่กลัวหรอก ไม้หมดกองทัพเลยพี่ก็สู้ไหวเนาะเฮ้ยไอ้นั้นไม่เอานะ อี กระดำยิงเข้าไป ยิงข้างหลังมันก็โป้งแตก ต้องไปตรงไหนอีกอะ ฮัลโหล อะไรของมึง อุ้ยถึงเจออีกแล้ว เยอะ จุ๊บ เอ้ยเข้ามา ไม่เอาจะเล่นเนี้ย แล้วก็ต้องไปตรงไหนครับโอเคไปทางนี้ ขึ้นมาขึ้นมาพี่ อืม สวัสดีน้องชาย ไหนไหน ไหนวะ ไหนวะ อ๋อนี่จะหลอกให้กูลงไปอีกทีใช่ปะ ได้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 ลงแน่ จะลงแน่ อืมโอเคเดี๋ยว เราต้องไป มันไปไม่ได้วะ อะไรนักหนามันเยอะจริงๆเลยเว้ย แล้วผมมันอยู่ ไปไม่ได้มันปิดทาง อ๋อ ตรงนี้ใช่ปะ ใช่ นั่นอีกอ่ะ เฮ้ย จะหันมาทำไมตามทำไมเนี่ย โอเคทางนี้ อ๋อแล้วเราต้องลงไปข้างล่าง อ๋อคราวนี้ไม่หลอกก็โอเค อีกอ่ะ เออไปด้วย ฮัลโหล เอ้ามันยืนอะไรข้างหลังเนี่ย โอ้โหยากมาก ทำเช่นไรดี ผมแม่งมาสองควายเลย เดี๋ยวเลื่อยตัดหัวเลยใช่ดีไหมเนี่ย Come on ไปได้หมด ไม่อะ เอาแล้วไอ้อีกอันมันอยู่ข้างบนเราจะขึ้นมายังไง ขึ้นไม่ได้เหรอ เฮ้ยภารกิจเวน หนึ่ง ชึบชึบอืมชึบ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  กูขึ้นไม่ได้นั่นคือปัญหา ใจคุณ ไม่ภารกิจเวนเนี่ยครับแม่ งงจริงๆเลยผมมึนเนี่ยผมมึนเลยเนี่ย เล่นแล้วผมมึนเลย แม่ กี่นาทีแล้วเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวลง YouTube นะ